ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
เรื่องแรกที่เป็นผู้จัดเลยค่ะ
อ๋อต้องขอโทษด้วยค่ะหาละครเรื่องแรกค่ะรักนี้เจ้จัดให้ค่ะ เจ้ค่ะรักนี้เจ้จัดให้ก็ตื่นเต้นระทึกขวัญมากนะคะก็ขอฝากด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกับการเป็นผู้จัดเรื่องแรกแต่ว่าอบอุ่นใจแล้วก็ดีใจที่แบบน้องๆเนี่ยให้เกียรติมาร่วมงานด้วยทั้งโฬมแล้วก็แมทนะคะเราเจอกันแบบในวงการอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยแบบ
ได้ร่วมงาน
กันในฐานะผู้จัดกับแบบนักแสดงก็ขอบคุณมากที่ไว้ใจแล้วก็ได้พลาดไม่ใช่ เต็มอกเต็มใจมา
เต็มอกเต็มใจมาทำการแสดงให้นะฮะโอ้โห
character เขาเหมาะค่ะหมายถึงว่าโฬมเนี่ยเขาต้องเล่นเป็นฝาแฝดสองคนนะคะก็คือคนแรกเนี่ยเป็นเกย์ซึ่งเราไม่ใช่ว่าโฬม character เป็นเกย์เหมาะนะคะแต่หมายถึงว่าผู้จัดเองเนี่ยอยากจะเห็นโฬมในบทบาทใหม่ๆคือเรามั่นใจว่าฝีมือการแสดงของโฬมเนี่ยเอาอยู่ก็เลยแบบว่าโฬมลองดูไหมคะอย่างนี้กับอีก look นึงก็คือ look แบบนี้ผู้ชายเซอร์ซึ่งแบบมั่นใจว่าโฬมต้องแต่งมาแล้วหล่อแน่แล้วก็โอ๊ยหล่อมากอะป้าปื้มอย่างเงี้ยค่ะ รักมากชื่นใจที่สุดเลยนะคะ
โอเคเลยฮะ
เคยเห็นตัวเองแบบนี้มาก่อนไหม
จริงๆไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะแต่ว่าชอบอะไรสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็อยากจะลองไว้หนวดแล้วก็ไว้ผมยาวดูบ้างแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นละครแบบ ของพี่พุดเดิ้ลแล้วก็ได้แต่งตัวตามที่ตัวเองอยากจะแต่งนี้มาตั้งนานแล้ว
ค่ะแล้วเล่นเป็นเกย์แล้วคะหนักใจไหม
เล่นยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเราจะเห็นแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ช่างแต่งหน้าจะเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระเทยไปมันก็จะแบบเป็นอีกคนละ character ใช่ไหมครับแต่ว่า ไอ้ในเรื่องนี้ character เขาจะแบบก็เหมือนผู้ชายปกติอะครับเพียงแต่ว่าจะมีมุมแบบน่ารักเป็นแบบอยู่เวลาอยู่กับนางเอกก็จะมีมุมเป็นผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง โอ้โห ต้องหา character ให้กับตัวนี้เหมือนกันที่ทำยังไงให้เล่นออกมาแล้วน่ารักนะครับน่ารักแล้วก็ให้คนดูเขาแบบ มันต้องเล่นให้มีเสน่ห์ครับไม่ใช่ว่าเล่นแบบแล้วแบบติดภาพอย่างนั้นไป
จะมี love scene กับหนุ่มๆไหมคะพี่พุดเดิ้ลพี่โฬมเนี่ย
คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะคะพี่อยากจะขอให้ติดตามดีกว่าเพราะถ้าเกิดบอกตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดโฬมเปลี่ยนใจไม่เล่นชีวิตพี่จะลำบากนะคะขออนุญาตปิดเอาไว้เป็นความลับก่อนได้ไหมคะค่ะ
ค่ะดีค่ะพี่โฬมหล่อค่ะ
อะไรอ่ะอย่าพูดซ้ำกับฉันจะไม่ชอบนะ
เป็นบกสาวใช่ไหมคะเขียนด่าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นิดนึงค่ะมีหนังสือมีหนังสือที่เราเขียนเหมือนว่าระบายใส่ผู้ชายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีมากับผู้ชายอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราเปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนลุคได้ขนาดนี้แล้วก็มั่นใจขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ยากไหมคะกับบท
การเล่นเหวี่ยงยากไหมคะดูไม่เป็นตัวตนหรือเปล่าคะหรือว่าง่าย
ไม่ค่อยค่ะก็คิดว่าน่าจะขอพี่พุดเดิ้ลไปเรียน acting
ไปเรียน acting เพิ่มกับการเหวี่ยงเลย
เพราะว่าการเหวี่ยงนี่ไม่หน้าตาก็ไม่ให้แล้ว
หน้าตาคือใช่เลยหน้าตาพอคิดถึงเหวี่ยงปุ๊บคิดถึงแมท ภีรนีย์เลยเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่เหวี่ยงแล้วน่ารักนะคือบางคนเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยคนดูจะไม่รักแต่อย่างภีรนีย์เนี่ยนางเหวี่ยงแล้วน่ารักนะพี่โฬมเนาะก็คิดว่าแบบโอเคก็เลยต้องเป็นแมท ภีรนีย์
ต้องไปเรียนวิธีการเหวี่ยงอะไรเพิ่มไหมคะแมท
ต้องเรียนค่ะเดี๋ยวต้องมี
โอ้โห
ละครเรื่องนี้มีการถ่ายทำไปบ้างยัง
จะถ่ายทำวันที่19มีนาค่ะเดี๋ยวจะเปิดกล้องวันแรก
คาดหวังไหมครับพี่พุดเดิ้ลครั้งแรก
คาดหวังอยากให้แบบนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่มาร่วมงานด้วยมีความสุขเนอะแบบ มีความสุขกับการทำงานแล้วก็หลังจากนั้นก็คือที่คาดหวังก็คือว่าอยากให้คุณผู้ชมดูละครแล้วก็ happy เพราะว่าอย่างผู้จัดเองเวลาก่อนที่จะเสนอเรื่องนี้เนี่ยเราก็อ่านแล้วเราก็คิดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดูแล้วมีความสุขยิ้มก็หวังว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็จะยิ้มเหมือนผู้จัดเหมือนกัน
ฝากหน่อยค่ะพี่พุดเดิ้ลให้ฝากเลย
ก็ขอฝากด้วยนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยมีหลายคนมากเลยที่ให้ความร่วมมือตั้งแต่พี่โฬมที่ต้องมาพลิกบทบาทนะคะเล่นแบบสองบทซึ่งพุดเดิ้ลรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่พระเอกคนหนึ่งจะแบบยอมเสี่ยงมาเล่นนะรวมถึงการที่เราเป็นผู้จัดใหม่ด้วยแต่ว่าน้องก็ให้ใจให้เกียรตินะคะแล้วก็ส่วนน้องแมทก็เหมือนกันการที่แบบน้องอุตส่าห์ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยก็ปลื้มใจมากนะคะรวมถึงน้องนัทเลอกลองก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะเลอกลองก็เป็นครั้งแรกที่มาพลิกบทบาทเป็นตัวร้ายนะคะแล้วก็ต้องเล่นแบบ รักทุกเพศเหมือนกันก็มันแบบมันท้าทายหลายอย่างแต่ว่าเป็นโชคดีที่ทุกคนเต็มใจในการจะทำการบ้านแล้วก็ทำงานให้กับเรานะตัวพุดเดิ้ลเองเนี่ยมีความสุขมากแล้วก็คิดว่าจะตั้งใจทำงานให้แบบให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้กับคุณผู้ชมว่าหลังจากงานออกอากาศไปแล้วเนี่ยรบกวนช่วยกันติชมเข้ามานะคะฝากดูรักนี้เจ้จัดให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็คดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว